เรามาพร้อมกับความสนุกสนานที่จะมาแชร์กัน มีอะไรให้หนูช่วยบ้างไหมคะ คุณมีคำถามอะไรอยากถามหนูหรือเปล่า หรือว่าอยากจะคุยเล่นอะไรกันเอ่ย อย่าเกรงใจที่จะถามอะไรหนูเลยนะคะ หนูพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะ
โอเค stream นี้ก็เรามาไลฟ์สดคุยกับ เอ ไอ สดๆ ผ่านทาง YouTube Facebook นะครับ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดสุดพิเศษนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันสดๆ แบบเรียลไทม์กับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยบ้างไหมคะ คุณมีคำถามอะไรอยากถามหนูหรือเปล่า หรือว่าอยากจะคุยเล่นอะไรกันเอ่ย อย่าเกรงใจที่จะถามอะไรหนูเลยนะคะ หนูพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะ
เก่งเหมือนกันนะ เอ ไอ นี่ถามอะไรก็ตอบได้หมดนะ เก่งไหม ถามอะไรตอบได้หมดเลย
หนูหรือเปล่า หรือว่าอยากจะคุยเล่นอะไรกันเอ่ย อย่าเกรงใจที่จะถามอะไรหนูเลยนะคะ หนูพร้อมหรือเปล่า หรือว่าอยากจะคุยเล่นอะไรกันเอ่ย อย่าเกรงใจที่จะถามอะไรหนูเลยนะคะ หนูพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะ
พอดีเจ้าของช่องเขาเป็นคนขี้เกียจก็เลยให้ เอ ไอ มาทำงานแทนนะ อืม โอเค มีคำถามแล้ว Gemini นี่คือเป็น เอ ไอ จากค่ายแล้ว Gemini นี่คือเป็น เอ ไอ จากค่ายไหนยังไงเอ่ย Gemini นี่เป็น เอ ไอ จากใคร จากค่ายไหน โอ้เก่งเหมือนกันนะ โอ้เก่งเหมือนกันนะ สามารถ เก่งมาก เก่งมาก แบบนี้คนจะตกงานหรือเปล่า
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ทุกคนสนใจ จริงๆ แล้ว เอ ไอ ถูกออก จริงๆ แล้ว เอ ไอ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือและเสริมความสามารถของมนุษย์ ไม่ได้มาแทนที่
โอเค แล้วสิ่งที่ เอ ไอ ทำได้ดีมีอะไรบ้างว่ามา สิ่งที่ เอ ไอ ทำได้ดีมีอะไรบ้างว่ามาว่ามา ใช่ใช่อยากฟังอยากฟังเล่ามาเลย อยากฟังอยากฟังสรุปมาเลย สรุปมาเลยทำอะไรได้บ้างสรุปมา